โอ้ นักบวชผู้นี้ช่างมีรูปงามลักษณะสมเป็นมหาบุรุษ ในแคว้นกุรุรัฐของเราเนี่ย หาผู้ชายที่มีความเหมาะสมเป็นสามีของมาคันธิยาลูกของเรายากเย็นเหลือเกิน อ่า วันนี้เราได้พบแล้ว ท่านนักบวช เรามีชื่อว่ามาคันธิยะ เรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งอยากจะให้แต่งงานออกเหย้าเรือนไป แต่ในแคว้นกุรุรัฐเนี่ยไม่มีชายคนไหนเหมาะสม จนกระทั่งได้พบกับท่านนักบวชวันนี้เราพอใจในลักษณะท่าทางของท่าน ขอท่านจงยินยอมรับลูกสาวของเราเป็นภรรยาด้วยเถิด เออถ้าไม่ต้องกลัวว่าลูกสาวของเราจะขี้ริ้วน่ารังเกียจหรอกนะ ในแคว้นเนี่ยมาคันธิยางดงามไม่มีใครเกินไปได้ท่านรอเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอ้มาคันธิยาลูกรักโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน นี่รีบไปแต่งตัวให้สวยงามที่สุดเลยนะลูกนะเออเดี๋ยวนี้เลยลูก ไปเร็วลูกเร็ว
เหนื่อยก็เข้าไปนั่งพักในบ้านก่อนสิพี่พราหมณ์
อืม
แล้วนี่จะให้มาคันธิยาลูกของเราแต่งตัวให้สวยงามทำไมเหรอจ๊ะ
เอาเถอะนะ นั่งพักไม่ได้มาคันธิยาแต่งตัวเสร็จหรือยังเลยลูกฮะเร็วๆหน่อยสิ
เสร็จแล้วจ้ะพ่อ
อืมไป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 เร็วเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไรเหรอพี่พราหมณ์
<laughs> อ้าวก็เจออ้าวไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย
อะไรโอ้ย พาเดินมาตั้งไกลพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
อ้าวก็เจอคนที่จะมาเป็นสามีลูกสาวของเราแล้วนะสิ พี่บอกให้ยืนรออยู่ตรงนี้แล้วหายไปไหนเราก็ไม่รู้ อ๋อนี่ไง รอยเท้ายังอยู่เลย เจ้ามีความรู้ความชำนาญในตำราดูรอยเท้าลองพิจารณาดูทีสิ
รอยเท้าเสมอกันเต็มบริบูรณ์แบบนี้ เป็นรอยเท้าของมหาบุรุษ แสดงว่าอยู่เหนือราคะโทสะโมหะ หมดแล้วซึ่งกิเลส ไม่ใยดีต่อการครองเรือนหรอกจ้ะพี่พราหมณ์
<laughs> หมดกิเลสแล้วเหรอ ขึ้นชื่อว่าผู้ชายย่อมต้องชอบหญิงงามทั้งนั้นแหละ ลองได้เห็นลูกของเราซะก่อนเถอะ ว่าแต่นักบวชคนนั้นไปอยู่ที่ไหนซะแล้วนะ โอ้โหโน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 เจอแล้ว เร็วแม่พราหมณ์ลูกมาคันธิยาตามพ่อมาเร็ว เออท่านนักบวชท่านนักบวช <laughs> เออท่านนักบวชนี่ภรรยาของเรา แล้วนี่มาคันธิยาลูกสาวที่เราจะยกให้ท่านไง
ท่านพราหมณ์ทั้งสอง เราเคยปฏิเสธกามคุณณโพธิมณฑล ในวันที่เราตรัสรู้ว่า ดูก่อนกาม เราเห็นมูลเหตุของเจ้าแล้ว เจ้าเกิดจากความดำริ คำนึงถึงนั่นเอง เราจักไม่ดำริถึงเจ้าอีก ด้วยประการฉะนี้ กามเอ่ยเจ้าจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้ ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังธรรมเทศนาเถิด ผู้มีปัญญา พึงพยายามยกจิตขึ้นจากอาลัยคือกามคุณ ละบ่วงแห่งมารเสีย ใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรั้ง สามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้ สามารถชนะตนเองได้
ธรรมะของพระพุทธองค์ทำให้เราทั้งสองมองเห็นหนทางสว่าง ขอพระพุทธองค์อย่าได้ถือโทษลูกสาวของเราเลย มาคันธิยาอายุยังน้อยนักไม่รู้จักถูกผิด ข้าพระพุทธองค์ทั้งสองจะขอลาไปมอบทรัพย์สมบัติและฝากลูกสาวไว้กับน้องชายให้ดูแลปกครองแทนจากนั้นจะขอออกบรรพชาเพื่อบรรลุมรรคผลต่อไป